สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการทำดอกไม้แห้งนะคะ โดยวันนี้เราจะมา DIY เอาดอกไม้ที่มันกำลังจะร่วงโรยแล้วนะคะ หรือดอกไม้ที่เราต้องการที่จะเก็บไว้นานๆนะคะ มาทำ ประโยชน์ นะหรือแบบ เอามาทำของตกแต่งบ้านหรือเอามาทำการ์ดอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะเก็บรักษาเขาไว้นานๆอย่างเงี้ยไม่งั้นเขาก็จะร่วงโรยลงไปอย่างเงี้ยนะคะ แต่แนะนำว่าให้ไปเอาดอกไม้ที่แบบมันกำลังจะร่วงนะ ไม่ใช่แบบมันกำลังบานๆอยู่ไปเด็ดมานะคะ ก็ มี ไอเดียเยอะแยะเลยนะคะ เป็น DIY ดอกไม้ ทับแห้งเยอะแยะเลย แล้วก็มีวิธีการทำที่ง่ายมากๆนะคะ วิธีการแรกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บดอกไม้ที่ อยู่ข้างๆบ้านเราเนี้ยนะคะ เป็นการ ทำแบบง่ายๆก่อน ถ้าเราชอบหรือเราอยากเก็บดอกไม้ที่มันพิเศษแล้วเราค่อยไป หามานะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเรา DIY ดอกไม้ ที่อยู่ในบ้านเรานะคะ ที่ เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันควรจะเอามาทำการ์ดหรือเอามาทำอะไรที่ เก็บไว้แล้วก็อาจจะเพิ่มมูลค่าให้กับเราได้นะคะ นี้ครูมีตัวอย่างเยอะแยะเลยนะคะ นั่นเองก็จะเข้ามาสืบค้นที่ดอกไม้ทับแห้งนะคะ หรือดอกไม้แห้งก็ได้นะคะเพื่อหาไอเดียนะคะ เห็นไหมคะ น่ะเห็นไหม มันก็จะมีไอเดียวิธีการ ทับนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะทับที่ หนังสือนะคะ นะคะ เมื่อเราเห็นไอเดียเราก็จะโอ้ดอกไม้ที่บ้านเราก็มีนะแบบนี้อะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ครูก็ได้ ยังไงเรียกว่า ได้จะอยากพานักเรียนทำนะคะ เป็นชิ้นงานของเรานะคะ ในวิชาทัศนศิลป์ของเรานี่แหละนะคะ ครูก็ได้เอามาให้ดูหลายหลากละนะคะ หลายแบบอยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหมดอกไม้หลากหลายชนิดนะคะ เอามาทำแล้วก็เก็บไว้แล้วก็เอามาประยุกต์ทำเคสก็ได้นะคะ ใส่เรซินเข้าไปหรือทำแห้งปุ๊บก็จะทำเป็นที่ห้อย ที่คั่นหนังสืออย่างนี้นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ แบบนี้แสดงว่าต้องไปเก็บดอกไม้ที่เป็นไงคะก้านยาวๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเก็บดอกไม้เนี่ยเราต้อง มีไอเดียแล้วว่าเราจะเอาดอกไม้นั้น มาทำอะไรนะคะ ทีนี้วันนี้ครูจะพานักเรียนทำ ที่คั่นหนังสือที่เป็นแบบนี้ที่เป็นดอกไม้ที่เป็นการ์ด ไว้เป็นการ์ดก็ได้ ไว้ให้ กับคนที่ เรารักก็ได้อย่างเงี้ยให้เพื่อนนะให้ พ่อแม่ก็ได้อย่างเงี้ยนะหรือทำไว้เก๋ๆห้อย อะไรนะ ห้อยหน้าต่างที่บ้านก็ได้นะคะมันสามารถทำได้หลากหลายเลยนะคะนี่อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ ถ้านักเรียนมี สมุดนะคะ เตรียมไว้เลยสมุดเพื่อเราจะเอาไว้ทับดอกไม้นะคะครูก็เลือกของครูก็จะมีสมุดที่ไม่มีลายเนาะอย่างเงี้ย นะคะ หรือถ้านักเรียนอยากเอาสมุดที่มีลายก็ได้นะคะเนี่ย หรือเนี่ย สีขาวก็ได้นะคะ นี่ขึ้นอยู่กับที่ว่าเราเนี่ย มีไอเดียแบบไหนนะคะ เนี่ยครูเกิดไอเดียแล้วอ่ะเตรียมอุปกรณ์ก็คือเตรียม สมุดละ เนี่ยเตรียมกระดาษนะคะที่เดี๋ยวเราเอาดอกไม้มาทับนะคะ แต่บางคนอาจจะเป็นเอากระดาษลังมาก็ได้นะกระดาษลังฟิวเจอร์บอร์ดหนังไก่นะคะอันนี้แล้วแต่นะใครเกิดไอเดียยังไงแต่ของคุณมีแบบนี้นะคะ เราจะไม่ไปซื้อหาอุปกรณ์ ให้สิ้นเปลืองนะคะเราจะเป็นงาน DIY คืองานที่ มีทรัพยากรใกล้ๆตัวเนี่ยแล้วมาสรรสร้างงานใหม่ขึ้นมานะคะ เนี่ยครูก็มีสมุดแต่ถ้านักเรียน อยากได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยอยากได้สมุดที่มันด่างเก๋ๆอยู่แล้วเนี่ยก็ไปหาซื้อมาก็ได้นะแต่อันนี้ครูมีของครูละเนี่ยครูว่าสีดำเนี่ยกับดอกไม้ที่บ้านครู สีเหลืองๆเนี่ยก็จะน่าจะสวยดำกับเหลืองนี่ก็น่าจะสวยนะคะครูก็โอเคเตรียมไว้เรียบร้อยละ ครูก็มีไอเดียว่าเดี๋ยวจะทำแบบนี้ถ้าทำแบบนี้ก็ต้องไปหาที่เจาะแล้วก็ หาด้ายญี่ปุ่นนะคะมาห้อยนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาแบบนี้นะคะจะทำแบบนี้ก็ต้องไปหาดอกไม้นะคะ ที่เป็นก้านยาวๆแล้วอันนี้น่าจะเป็นดอกหญ้านะคะ นี่นะคะ ดอกไม้แบบไหนนะคะ นักเรียนก็เลือกดูว่านักเรียนจะเอาดอกไม้แบบไหนนะคะ มีทิชชู่นะคะถ้าใครอยากทำกับทิชชู่กระดาษทิชชู่ก็เอากระดาษทิชชู่มาวางไว้ก่อนแล้วเอาดอกไม้มาวางทับแล้วก็เอากระดาษลังมาทับให้แน่นๆนะคะแล้วก็เอาไปผึ่งแดดนะคะตากแดดบ้าง เวลามีฝนก็เอาเข้ามานะไม่งั้นมันจะเกิดเชื้อรานะคะเนี่ยนะคะ คุณมีกระดาษทิชชู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาดอกไม้มาวางแล้วก็ทับนะคะแล้วก็เก็บทับไว้จนกว่ามันจะแห้งนะคะ เอามาผึ่งแดดอบนะคะหรือถ้าใครมีเตาไมโครเวฟก็อบได้นะคะแต่สำหรับครูว่างาน DIY คือเอามาผึ่งแดดอ่ะเดี๋ยวเราไปหาเดินดูดอกไม้นะคะ ที่อยู่รอบๆบ้านเราดีกว่าป่ะครูก็จะไปหาเดินดูแล้วก็ไปหาตัดดอกไม้มาค่ะเดินมาข้างล่างละ
เหมือนกัน
ก็มีดอกไม้ที่สามารถที่จะเอาไปทับได้อยู่ นะคะ แต่เมื่อกี้วางแผนไว้ว่าจะเอาดอกไม้แบบเป็นก้านยาวๆเนาะ อันนี้ อันนี้ดอกกระเจียว อันนี้ตอนเย็นแล้วคุณนายตื่นสาย มันก็จะหุบนะ มันจะบานตอนสายๆนะ เพราะมันชื่อคุณนายตื่นสาย มองเห็นดอก ดอกหญ้า ดอกหญ้า อ่ะ ลองดูนะคะ ครูมีกระดาษสีขาวแล้วก็กระดาษสีดำนะคะ นี่เราก็ คิดดูว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ โอเค ได้ดอกหญ้ามาแล้ว นะคะ เดี๋ยวเอาดอกสีเหลืองดีกว่า ดอกอัญชันนะคะ สีม่วงเนาะ อันนี้มันกำลังจะโรยละ นะคะก็เอาสัก3 ดอกนะคะ ตามที่เราคิดไว้เนาะเราก็หาดอกไม้ไปเดี๋ยวเรามาเรียง กระดาษเราเป็นสีขาวกับสีดำนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปหาดอกไม้ที่มี ความสดใสดอกสีเหลือง นะคะเรามาเจอดอกดาวกระจายนะคะ สีเหลืองซึ่งเราคิดไว้ว่าเราจะทำก้านยาวๆแบบนี้เนาะนะคะ ครูลืมหาตะกร้ามาใส่ดอกไม้นะ วันนี้ฝนตกนะคะ ก็จะมีเสียง โอเคโอเค เจ็บมาก โอเคนะคะ ได้ดอกไม้พอสมควรแล้วนะคะ มี3สีป่ะ โอเคค่ะ เมื่อครูได้ดอกไม้มาแล้วนะคะ เห็นไหม ไปเก็บดอกไม้เนี่ย ดอกไม้ในบ้านเราเนี่ย ในสวนเรานี่เองนะคะ มาได้มาแล้วนะคะ อันเนี้ยฝนมันตกนะคะ มันก็จะเปียกหน่อยนะ แต่ว่ามันเป็นดอกไม้ที่มันใกล้จะร่วงโรยแล้วแหละนะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีดอกหญ้านะคะ ดอกอัญชัน สีม่วง ดอกหญ้า หางกระรอกนะคะ ดอกดาวกระจายนะคะสีเหลืองนะคะนะ เนี่ยขนาดวางเฉยๆยังสวยเลยนะคะนักเรียนก็ออกแบบนะคะว่าจะวางแบบไหนนะคะการ์ดเราจะวางแบบไหนกระดาษเราใหญ่ขนาดไหนดอกไม้ต้องใช้ยังไงนะคะ ครูก็เตรียมกระดาษมาแล้วนะคะสมุดที่ครูจะต้องการที่จะวางนั่นเองนะคะ เมื่อเราได้แล้วเราอาจจะเอาไป ใส่กรอบก็ได้นะเนี่ยเตรียมกรอบไว้ครูมีกรอบเยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวงานต่อไป <coughs> จะพาทำนี่ดอกไม้ใส่กรอบ อันนี้คุยให้ฟังนอกรอบ <laughs> โอเคต่อนะเมื่อได้ดอกไม้มาแล้วเนาะ เราก็จัดวางดอกไม้ของเรานะคะนี่เห็นไหมอันนี้เหมือนกันเลยอะ่ะ นะ ว่าเราจะวางเขาไว้ยังไงนะคะ วางยังไง หรือเราเอามาสอง เด็ดมาสองกลีบก็เอาสองกลีบก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ ตัดตกแต่งนะคะเพิ่มเติมนะคะ เช่นก้านมันอาจจะยาวเกินไปเราก็ตัดตกแต่ง มัน กรรไกรหาย เรียลลิตี้มาก นะคะ ลองวางดู หรือถ้ามันไม่โอเคเดี๋ยวค่อยทำหน้าต่อไปก็ได้นะคะ เนี่ย ก็สวยนะ นะคะ แล้วก็ทับ หรือต้องการ แปดอกเขาออกเนี่ย นักเรียนก็เอามาทับนะคะ ทับหรือไม่ก็ เอายางยืดมารัดนะคะ ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็เอาทับไว้นะคะเอาสมุดเอาหนังสือเล่มใหญ่ๆมาทับไว้นะคะ DIY by เราทำได้นะคะ แล้ว แนะนำว่า ให้เอาไปผึ่งแดดนะคะ ให้เขาโดนความร้อนนะ ในวันที่มีแดดแรงๆนะคะ ก็ทับไว้เนี่ย ประมาณ 3 วัน 2-3 วัน ดอกไม้ก็จะเริ่มแห้งแล้วก็ เริ่มเปิดดูนะคะ เมื่อเราเปิดดูแล้วมันแห้งแล้วนะคะ ก็เอาดอกไม้นั้นนะคะ มา ออกแบบทับลายใหม่นะคะ หรือจะทำเหมือนเดิมก็ได้นะคะ เราทับดอกไม้ของเรานะคะ มั่นใจแล้วว่าแห้งนะคะ แล้วก็โอเคแล้วสวยแล้วนะคะ ก็ ถ้าไม่มีแบบนี้นักเรียนก็ใช้อะไรหนีบไว้ก็ได้นะคะ หนีบไว้นะคะ แล้วก็ทับไว้ คือเราแบบงาน DIY เราไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะคะ หรือนักเรียนใช้ยางยืดก็ได้รัดไว้ให้เขาแน่นๆให้เขาอยู่เนี่ยนะคะ แล้วเอาเขาไปตากแดด แต่ถ้าใครมีบ้านใครมีเตาไมโครเวฟก็อบ แห้งเลยมันก็จะรวดเร็วนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็เอาไปตากแดดผึ่งแดดไม่งั้นมันจะขึ้นรานะคะ ก็ประมาณ 2-3 วันนะ ให้มันแห้งนะคะ เราก็เปิดดู เมื่อดอกไม้แห้งแล้วนะคะ เราอาจจะทำหลายๆแบบนะคะ นักเรียนอย่างเงี้ยนะคะทำหลายๆแบบนะ เราจะไม่ทำแบบเดียวนะคะ เพราะเราจะ ทำให้มันมีแบบว่าออกแบบ ให้ได้หลายๆอย่างนะคะ เนี่ยถ้าอันเล็กนักเรียนก็ อาจจะทำใส่กระดาษทิชชู่นะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ย พอขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อได้แล้ว เมื่อดอกไม้แห้งแล้วนะคะ ให้เรียนหากระดาษนะคะ แบบนี้นะคะ นะเราจะทำการ์ดแบบนี้นะ ที่ห้อยการ์ดห้อยนะคะ นะคะนักเรียนก็ต้องเตรียม กระดาษตัดมาทรงยาวนะคะ หรือจะตัดรูปหัวใจ หรือจะตัดเป็นรูปวงกลมก็ได้ แล้วแต่เราจะออกแบบให้มันเข้ากับดอกไม้ของเรานะคะ อันนี้ก็ขอตัดเป็นกระดาษแบบนี้แล้วกันทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็เจาะรูแล้วก็ห้อยเชือกนะ ทีนี้เอาดอกไม้ที่เราได้แล้วนะคะ อันนี้สมมติว่าเราได้แล้วนะ อันนี้เป็นการประหยัดเวลานะคะ เอาดอกไม้มาเรียงวางนะคะ วางแต่งให้มันสวยๆนะคะ ตามที่เราชอบเลย เราชอบแบบไหนนะคะ เนี่ย เราชอบให้เขาอยู่แบบไหนอะไรยังไง เราก็วางนะคะ เนี่ย ต้องการให้มันแบบยังไงก็ออกแบบวางให้สวยๆนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เตรียมปากกาดำนะปากกาดำหรือปากกาน้ำเงินก็ได้นะคะ ออกแบบฟอนต์ตัวหนังสือนะคะ ออกแบบฟอนต์ตัวหนังสือ อันนี้ครูเอาตัวอย่างฟอนต์นี้มาให้ดูนะคะ This Up Steak ก็คือ ร้าน This Up ร้านสเต็ก This Up อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่พอดีว่าที่ชื่อเขาสวยนะคะเนี่ยเห็นไหมการออกแบบ เน้นร้านชื่อร้าน สเต็กนี่คือ แสดงว่าร้าน This Up นี่คือขายอะไรคะสเต็กใช่ไหมโอเคเนี่ยความหมายอะไรเขาก็จะอยู่ ในโลโก้ของเขาเนี่ยค่ะให้ออกแบบฟอนต์ตัวหนังสือเป็นชื่อของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นนามแฝงก็ได้นะคะ ครูขอเอาอันนี้แล้วกัน ตัวอย่างเช่นในอันนี้คือตัวอย่างนะ นักเรียนก็ดูว่านักเรียนควรจะเขียนชื่อออกแบบชื่อตัวเองตรงไหนนะคะอย่างครูแล้วฟอนต์ใช้ฟอนต์แบบไหนฟอนต์คือให้ออกแบบฟรีสไตล์หรือว่าต้องการจะเอาชื่อ ลายมือแบบไหนนะคะ ครูแล้วกันนะ ตัว N ถ้าไม่ถนัดก็ร่างด้วยดินสอก่อนก็ได้นะคะ เอาใหม่ เจอปากกาดำแล้ว อ่ะเอาปากกาสีดำดีกว่านะ เมื่อได้แล้วนะคะก็ให้นักเรียนออกแบบ ตัวหนังสือนะคะ ให้เขียนเป็นชื่อตัวเองหรือเป็นนามแฝงก็ได้นะคะหรือ นามสมมุติของตัวเองก็ได้นะคะ ให้ตัวเองคิดเองเลยนะว่าจะออกแบบฟอนต์ตัวหนังสือยังไงนะคะ ฟรีสไตล์เลยนะคะ เนี่ยนะคะ อาจจะเขียนเพิ่มเติมอะไรไปก็ได้นะคะ ปากกาก็เป็นสีดำก็ได้สีน้ำเงินก็ได้นะคะเอาที่เรามีนี่แหละนะคะ แต่ไม่เอาดินสอนะคะให้ใช้ปากกาอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะคะเอาที่เราแบบ โอเคเราสบายใจนี่แหละค่ะ แล้วเราก็จะให้ใครนั่นเองก็เขียนไป เป็นการ์ดนั่นเองนะคะ เนี่ย เราก็จะได้ การ์ดเล็กๆนะคะแทนใจนะคะแทนความรู้สึกดีๆนะคะเป็นของที่ระลึกก็ได้นะคะเป็นที่คั่นหนังสือก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ หรือไว้ห้อยอะไรก็ได้หรือเอาไปใส่กรอบก็ได้นะคะ อันนี้เป็นชิ้นงานในวิชาทัศนศิลป์นะคะ ใน เรื่องของการ ทับดอกไม้แห้งคือการเอาดอกไม้มา DIY ทำให้เกิดประโยชน์หรือเพิ่มมูลค่านะคะ ถ้านักเรียนสามารถไปต่อยอดได้โดยการทำขายหรือ ทำ เพื่อใช้เป็นของแทนใจของที่ระลึกได้ จะดีมากนะคะดีมากเลยมันเป็นการเอาของที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมา DIY ทำให้เกิดประโยชน์นะคะซึ่งดอกไม้ครูคิดว่า บริเวณบ้านนักเรียนหรือดอกไม้ที่กำลังจะร่วงโรยเนี่ย มีเยอะมากนะคะมีเยอะมากอยู่ที่ว่าไอเดียเราจะเก็บรักษาเขาไว้อยู่ได้นานๆจะทำได้ยังไงนะคะอันนี้ครูก็บอกขั้นตอนง่ายๆเนาะ คิดว่านักเรียนจะมีความสุขในการเรียนรู้นะคะที่อยู่รอบตัวเราในช่วง อยู่บ้านนะคะอยู่บ้านก็มองหาอุปกรณ์รอบบ้าน อะไรที่เอามาทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะโดยเฉพาะวิชาทัศนศิลป์ศิลปะที่อยู่รอบตัวเรานะคะโดยธรรมชาติเรียนรู้จากธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติทำให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็เกิดความสบายใจเกิดทัศนศิลป์ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็จะได้1ชิ้นงานเนาะสำหรับ สัปดาห์นี้ครูฝากไว้ให้กับนักเรียนนะคะได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะใครมีผลงานสวยๆก็คอมเมนต์มาบอกได้นะมีข้อเสนอแนะอะไรยังไงทำแล้ว ดีงามหรือเอาไปต่อยอดทำอะไรได้อีกเยอะๆก็เอามาแบ่งปันแชร์ความรู้กันนะคะในช่วงโควิดนี้ขอให้นักเรียนอยู่บ้านอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ใช้ความรู้ที่เรามีอยู่ประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์และสร้างรายได้ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ